ดลพร ผู้เล่นทรงคุณค่า นครนนท์แชมป์สามสมัยซ้อน นครนนท์ผลงานยอดเยี่ยม สุดโหด คว้าชัย แปด เกมรวด ซิลแชมป์ พี อี เอ มาครองเป็นสมัยที่ สาม ติดต่อกัน สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ ในการแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชน พี อี เอ รอบชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ สิบหก ปีที่ สามสิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีที่สนามกีฬาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศนะครับ ประเภททีมหญิงโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา หก จังหวัดนครนนท์แชมป์เก่า สอง สมัย พบกับวิทยาลัยเทคโนโลยีพณิชยการอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอดีตแชมป์หนึ่งสมัย เกมนี้นครนนท์ยังคงทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม และแข็งแกร่งทั้งเกมรุกและเกมรับ เอาชนะไปในเซตแรก ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด และหลังจากนั้นลูกเกมยังเป็นของนครนนท์ที่เล่นได้ดีกว่าตลอดทั้งเกม ก่อนจะเอาชนะไปได้ในสองเซตต่อมาด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบสาม และ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ซึ่งสรุปผลการแข่งขันโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา หก จังหวัดนครนนท์ชนะวิทยาลัยเทคโนโลยีพณิชยการอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สามต่อศูนย์ เซตด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ยี่สิบห้าต่อสิบสาม และ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า นครนนท์คว้าแชมป์ไปครองเป็นสมัยที่สามติดต่อกันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และรวมกันเป็นสมัยที่สี่หลังจากที่เคยทำได้ก่อนหน้านี้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งสรุปอันดับในการแข่งขันดังต่อไปนี้นะครับ ประเภททีมหญิงชนะเลิศ โรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา หก จังหวัดนนทบุรี รับถ้วยพระราชทานและทุนการศึกษา ห้าหมื่น บาท รองชนะเลิศ วิทยาลัยเทคโนโลยีพณิชยการอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ทุนการศึกษา สามหมื่น บาท อันดับที่สาม โรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทอง ทุนการศึกษา สองหมื่น บาท อันดับที่สาม ร่วม โรงเรียนเทศบาลสาม วัดชัยนาวาส จังหวัดสุพรรณบุรี ทุนการศึกษา สองหมื่น บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรางวัลบุคคลกันบ้างนะครับ รางวัลบุคคลประเภททีมหญิงนะครับ ตบยอดเยี่ยมได้แก่อัมพา สนสุรัตน์ โรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา หก จังหวัดนนทบุรี เงินรางวัล สามพัน บาท สกัดกั้นยอดเยี่ยมได้แก่ อมรดาเลิกสว่าง วิทยาลัยเทคโนโลยีพณิชยการอยุธยา เงินรางวัล สามพัน บาท เซตยอดเยี่ยมได้แก่สุพัชชาคำตรักษา โรงเรียนกีฬานครนนท์ เงินรางวัล สามพัน บาท เสิร์ฟยอดเยี่ยม เกวลิน เชื้อเมืองพาน จากโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา หก เงินรางวัล สามพัน บาท ตัวรับอิสระยอดเยี่ยมได้แก่ธิดารัตน์หมื่นพราน วิทยาลัยเทคโนโลยีพณิชยการอยุธยา เงินรางวัล สามพัน บาท นักกีฬายอดเยี่ยมหรือ เอ็ม วี พี ได้แก่ ดลพร สินโพ โรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา หก จังหวัดนนทบุรี เงินรางวัล ห้าพัน บาท ผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยมได้แก่ว่าที่ร้อยตรีธนกิจอินเลี้ยง โรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา หก จังหวัดนนทบุรีนะครับ ก็เป็นไปตามคาดนะครับสำหรับนักตบเยาวชน สำหรับโรงเรียนนะครับ กีฬานครนนท์ก็ได้คว้าแชมป์เป็นสมัยที่สามนะครับสำหรับรายการ พี อี เอ นะครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่างยอดด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลทีมชาติไทยที่ช่างยอดจะอัปเดตทุกวัน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ